วัดภคินีนาถวรวิหาร ตั้งอยู่ปากคลองบางจาก เดิมชื่อวัดบางจาก ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงเทพยวดี ได้ทรงเป็นผู้ปฏิสังขรณ์วัด หอระฆัง พระวิหาร หน้าบันพระวิหาร ภาลัย ภายในพระวิหาร กราบพระประธาน หลวงพ่อดำ พระพุทธรูปปูนปั้น ปางมารวิชัย พระสงฆ์ทำวัดเช้า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดภคินีนาถ และเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี พระวิหารด้านข้าง พระวิหารด้านหลัง สระน้ำ บริเวณกุฏิสงฆ์ ศาลาสดวัดสายุกาลร้อยปี ท่านเจ้าอาวาสเป็นผู้สร้าง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันท่านมีอายุ หนึ่งร้อยสอง ปี ศาลาการประเรียน พระอุโบสถ วิหารคด พระอุโบสถด้านหน้า หน้าบันพระอุโบสถ เสมา พระประธานในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปหล่อ ปางมารวิชัย พระระเบียงวิหารคด แปดสิบ องค์ วิหารคด เสมา พระระเบียงวิหารคด พระพุทธรูปปางห้ามสมุทรสี่องค์ ด้านหลังพระอุโบสถ พระเจดีย์ย่อมุมไม้สิบสอง สี่มุมของพระอุโบสถ ท่านพระครูกล่าวว่า สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงเป็นเลิศทั้งปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ และกรุณาธิคุณ ข้อมูลเพิ่มเติมที่คำอธิบายค่ะ